สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโม HT ตามคำขอนะครับผมเนาะตามคำขอพี่ๆนะครับ ผมมันเท่าที่ผมดูนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับผมน่าจะโมที่จุดเหมือน TB21 เลยครับผมเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากครับผม นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหน โมไม่เป็นหรือว่ากลัวปิ้นขาดก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมไปโมนะครับผมโมปุ๊บเดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับผมว่าผมใช้ค่าประมาณเท่าไหร่เท่าที่ผมดูเหมือนค่าของ TB21 เลยนะครับ เนาะโอเคครับผม โอเคนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกนะครับผมเนาะ แล้วผมก็ ทำการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนาะ ของ HT นี้คล้ายๆกันกับTB21 นะครับผมเนาะ ขั้วระหว่างขั้วนี้นะครับอันนี้ทำให้เบ็ดลึกนะครับผมตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจากเดิมตัวนี้จากเดิมมันอยู่ที่600กว่าๆนะครับ ผมมาเปลี่ยนเป็น 1030 นะครับผมเนาะ ส่วน C95 ผมไม่เปลี่ยนนะครับ พอแล้วตัวนี้ก็เพียงพอแล้วครับผม ให้เบ็ดลึกขึ้นมานะครับเบ็ดลูกใหญ่ขึ้นนะครับผมเนาะ ส่วนขั้วตัวนี้นะครับขั้วไหนก็ได้นะครับผม ขั้วไหนก็ได้นะครับของ C93 นะครับ ส่วนC92 นะครับผมขั้วจะอยู่ฝั่งนี้ครับผม ฝั่งที่ไป ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยนะครับผมเนาะขั้วลบนะครับ ขั้วลบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเอา หันไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นตัว C ก็จะเป็น เดี๋ยวนะนี่ครับผม ถ้าเป็นตัว C แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ทางขาสั้นนะครับผมเนาะ ขาสั้นก็ต่อตรงนี้นะครับ ตรง C92 ครับผม C92 ครับเอ้ยกล้องผมไม่ชัดเดี๋ยวผมขอเช็ด กล้องแป๊บหนึ่ง กล้องทางไหนวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค น่าจะได้ละ โอเคนะ พอได้นะครับผมไม่ได้เปิดไฟนะครับ ส่วนตรงนี้C92 นี้นะครับ C92 ก็ฝั่งลบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งตรงนี้นะครับผมเห็นไหมไป ฝั่งตรงนี้นะครับ โอเค ส่วน C70 นะครับ ฝั่งลบ ถ้าเป็น C ก็ขาสั้นนะครับ ฝั่งลบจะอยู่ฝั่งนู้นครับผมฝั่งข้างบน ฝั่งข้างบนนี้นะครับผม แล้วก็ ตรง C47 นะครับผมก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งเหมือนกันกับ C92 นะครับ โอเค มา จุดนี้นะครับผม ตรง volume นะครับ volume คราวนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ จุดนี้ C45 นะครับ C45 นะครับผม จุดนี้นะครับ ฝั่งลบ ฝั่งลบจะอยู่ฝั่งล่างนะครับผมฝั่งลบจะอยู่ฝั่งล่างนะครับ ล่างเหมือนกันครับผมตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผม C40 กับ C11 ก็อยู่ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนอกครับ ทางนอกเหมือนกันครับผม ส่วนC15 กับ C17 นะครับผมอยู่ฝั่งข้างล่างนี้ครับผมเนาะ ข้างล่างนี้เลยนะครับ สองตัวเลยครับผมฝั่งลบนะครับผม ใส่ดีๆนะครับ ครับผม ตามนี้แล้วครับผมอันนี้ผมตัวนี้ผมจะใส่ 47 นะครับ 4.7 นะครับผมพวกนี้2ตัวนี้ ส่วนC40 กับ 41 ผมจะใส่ ค่า 22 ครับ ตัวนี้ก็ 22 ครับผม 22 หมดเลยนะครับ ตามจริง ถ้าเป็น ES ผมจะใส่33 ครับผม เพราะว่าเสียงมันเบาแต่ อันนี้ผมจะใส่แค่ 22 นะครับ ตรงนี้ใส่ C 2.2 ครับผม นี่ครับ2ตัวนี้ C 2.2 ตัวนี้ใส่ C 4.7 ครับผม C 92 ต้องใส่ C 4.7 นะครับโอเคครับผมรอตรงนี้ก็ใส่เป็น นั้นนะครับ อันนี้ใส่ได้อยู่เนาะ ถ้าใส่ได้ครับผมใส่ได้ครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องเอานี้ออกนะครับผม ออกย้ายหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ ตัวแบนกว่านี้แต่ไม่เป็นไรของผม แกนไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้ครับผมเนาะ เยื้องๆมาประมาณนี้ได้อยู่ครับผม นะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปโมให้เสร็จก่อนนะครับผม ค่อยเจอกันตอนโมเสร็จนะครับสวัสดีครับผม โอเคครับสวัสดีนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้โมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ แอมตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเนาะ ของผมก็โมประมาณนี้ครับ ครับผมนะครับอันนี้ซิงค์ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผมนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับต้องลงกาวก่อนเพราะกาวยังไม่ได้ใส่นะครับ ประมาณนี้ครับผมโมง่ายๆครับผม step ของ TB ครับผม TB 21แต่ว่า ตัวนี้ผมจะ ใส่อะไรบ้างนะครับตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้จุดนี้นะครับผมจุดนี้ผมใส่อยู่ที่ 4.7 ครับผม ตัวนี้ใส่อยู่ที่ C22 ครับ ตัวนี้ C33 ครับผม แล้วก็ชุดนี้2ตัวนี้ผมใส่อยู่ที่ค่า 2.2 ครับผม แล้วก็ตัวนี้ใส่ C 4.7 ครับ แล้วก็แทนทาลัมนะครับผม แทนทาลัมเบสลึกนะครับ จากเดิมมันอยู่ที่600กว่า ผมใส่เป็น 1,030 นะครับผมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ L นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มเป็น 2 4 ตัวนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาทดลองเสียงก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่พัดลมแล้วก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวทดลองเสียงก่อนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาลงกาวกันนะครับผมเนาะ โอเคนะครับเปิดดังไม่ได้ครับผม เปิดดังไม่ได้นะ เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่านะครับ เอาแต่เสียงเบสก่อนแล้วกันเนาะ เบสเร่งขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ถึงกลางครับผม เสียงกลางเร่งขึ้นมาประมาณบ่ายหนึ่งครับ แล้วก็เสียงกลางนี้ก็โอเค อันนี้เร่งอยู่ประมาณสักบ่ายหนึ่งก็พอนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านเขาด่านะครับ บ่ายหนึ่งพอนะครับทุกคน เอาโอเคครับทุกคน เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่านะครับ โอเคนะครับผมเนาะ ผมโมประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะโม AS ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม AS 21นะครับ อันนี้เป็น HT 21นะครับผม HT นะครับผม ใส่นี้เข้าไปก็จะสวยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สวยมากครับผม สวยมากครับค่าตรงนี้นะครับผมไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่า L ของผมมันสามารถใส่ได้พอดีครับผม ตัวนี้ก็ไม่ชนครับ มันพอดีนะครับผม ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ